สวัสดีครับ น้องเหมียวทำอะไรลูก น้องเหมียวทำอะไรครับ เออนะยามมื้อคืนนอนพี่น้อง ยามมื้อคืนอันหาเล่นติเว้าผิด ยามมื้อเว็นหลับปุ๋ยเลยบาดนี้เบิ่งตัวนี้ฮอดบ่ติ่ง สวัสดีครับ น้องเหมียว มึนหลายจะว่าอั่นหูอั่นขาดติ <laughs> ฆ่ากันยามมื้อคืนซะใดบุนี่ โอ้ ประเทศกรีกก็มีอั่นต้นเฟื่องฟ้าคือเราอยู่พี่น้องนี่จ้า ต้นเฟื่องฟ้าแล้วก็ต้นอั่น หางว่านหางจระเข้นี่ นี่ต้น อันนี้แมวนอน หือ เอาละบาดนี้ ป๊าด ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมึนเด้อบัดนี้ เบิ่ง ไปหากันแล้ว น่ะ เอื้อ นั่น มัน
Changing chairs.
เออ ตัวสีอั่นส้มนี่มาญาดตัวสีอั่นดำ น้องลายก็หยับมาพี้แล้วบัดนี้ <laughs> ตาฮักให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปพี่น้องเราย่างไปนำกัน อือ เบิ่ง ถนนสิเป็นสิมีแต่สิเป็นสีฟ้าเลยเด้อจ้าถนน แล้วก็สิมีแบบนี้ อยู่ผนังเนาะ อือ อือ ธงชาติแต่ละประเทศ อือ เบิ่งพี่น้อง สวยงามบักคักเลยจ้า ป๊าด คือสวยแท้วะ Go.
People swimming.
Yeah, where? Oh,
Diving.
yeah.
Come to see cat. I want to play with cat.
Take a picture of him.